ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by อ สไตล์ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ เที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้ อะไรยังไงความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนทึ่งวิธีการเล่นของทีมชาติไทยชุด U20 ปีดวลสุดระทึกทีมชาติสิงคโปร์นะโดยการนี้ทางด้านของพลิกแซงเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ไปอย่างสุดระทึกนะฮะ 2-1 ประเดิมนัดแรกอาเซียน U19 ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ 2024 ณ ประเทศอินโดนีเซียโดยงานนี้เรามาดูความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนทึ่งกับวิธีการเล่นของทีมชาติไทยชุด U20 ปีดวลสุดระทึกกับทีมชาติสิงคโปร์กันดีกว่าเริ่มไปที่คอมเมนต์แรกกันก่อนก็แล้วกันวิธีการเล่นของทีมไทยมันน่าทึ่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาการเล่นของทีมไทยเซอร์ไพรส์เป็นอย่างมากในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าสิงคโปร์เหมาะสมที่จะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยสำหรับชัยชนะของคุณเกมของคุณนั้นดีมากเลยนะและสำหรับสิงคโปร์ขอให้มีกำลังใจต่อไปเพราะการต่อสู้ยังอีกยาวไกลในครั้งนี้คอมเมนต์ต่อมาเกือบจะเสมอกันแล้วคอมเมนต์ต่อมาเวียดนามก็น่าจะทำได้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ คอมเมนต์ต่อมามีเพียงแค่มาเลเซียเท่านั้นที่สามารถเก็บชัยชนะยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ได้ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยนะไทยแลนด์พยายามสู้ต่อไปจากไปการจากไปของแฟนบอลสิงคโปร์คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้แตกต่างจากทุกครั้งในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันคิดว่าไทยเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาคุณคิดว่าไทยจะสามารถก้าว คว้าแชมป์ในครั้งนี้ได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ปะทะมาเลเซียจะเป็นการตัดสินแชมป์ของกรุ๊ปซีเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์เล่นได้แตกต่างจากที่เคยเป็นในครั้งนี้เป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์อาจจะต้องไปลุ้นเป็นทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดในครั้งนี้ให้จงได้ คอมเมนต์ต่อมาถึงแม้ว่าไทยจะเล่นต่ำกว่ามาตรฐานแต่ก็ยังที่จะสามารถ เก็บชัยชนะในครั้งนี้ได้เช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับกลุ่มนี้มีลุ้นหนักเลยนะฟิลิปปินส์แผงฤทธิ์อัดติมอร์เลสเต้คว้าชัยลุ้นเบียดเข้ารอบในครั้งนี้โดยการแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์เออาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีหรือว่าอาเซียน U19 ปีบอยแชมเปี้ยนชิพ 2024 ที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 19-29 กรกฎาคมเป็นการลงสนามนัดที่ 2 ทีมในกลุ่มกรุ๊ป A ทีมชาติฟิลิปปินส์พบทีมชาติติมอร์เลสเต้วันเสาร์ที่ 20 กรกฎาคมณ สนามเกโรลาบุงการาโนประเทศอินโดนีเซียโดยกรุ๊ป A ประกอบไปด้วยอินโดนีเซียที่เป็นเจ้าภาพติมอร์เลสเต้กัมพูชาและก็ฟิลิปปินส์ผลปรากฏว่าฟิลิปปินส์นั้นโชว์ฟอร์มแกร่งนะฮะไล่บทเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเต้ไปสุดมัน 2-0 โดยฟิลิปปินส์ได้ประตูออกนำขึ้นเร็วไปก่อนตั้งแต่ช่วงนาทีที่ 11 ของครึ่งแรกก่อนที่จะมาบวกเพิ่มห่างนำห่างไปอีก 2-0 ช่วงครึ่งหลัง นาทีที่ 60 โดยฟิลิปปินส์เก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จส่งผลให้กลุ่มนี้ทีมอันดับที่ 2 ของกลุ่มนะฮะมีลุ้นหนักในครั้งนี้สำหรับทีมชาติไทยในศึกชุด U20 ปีชุดบูร็อกซึ่งอยู่กลุ่ม C ร่วมสายกับมาเลเซีย สิงคโปร์และก็บรูไนจะลงแข่งขันนัดที่ 2 พบทีมชาติบรูไนในวันที่ 12 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นั่นครับผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอูราวะเรดทีมแกร่งญี่ปุ่นเปิดบทสัมภาษณ์เอกนิษฐ์ปัญญาน้ำขึ้นให้รีบตักนะโดยทัพปีศาจแดงแห่งเอเชียสโมสรอุราวะเรดไดมอนด์ทีมแกร่งแห่งศึกเจลีกของญี่ปุ่นเปิดบทสนทนาล่าสุดของเอกนิษฐ์ปัญญาในรุ่นตัวเก่งทีมชาติไทยโดยระบุเนื้อหาบอกว่าบทสัมภาษณ์ของนัมเบอร์ 27 เอกนิษฐ์ปัญญาผ่านทางอุราวะเรดนิว โดยการรอคอยมาเป็นเวลา 4 เดือนสำหรับการได้ออกสตาร์ตตัวจริงเป็นครั้งแรกในศึกเจลีกอย่างเป็นทางการของนัมเบอร์ 27 เอกนิษฐ์ปัญญาเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมในเกมกับทางด้านของโชนันเบมบาเร่โดยแข้งชาวไทยได้เปิดเผยความรู้สึกที่อยากจะพูดออกมาได้ผ่านสโมสรอุราวะเรดโดยเขาได้บอกว่าผมเฝ้าคอยเสมอที่จะได้ออกสตาร์ตตัวจริงให้จงได้ถ้าให้พูดตามตรงก็คือรู้สึกเหมือนเวลาผ่านไปนานมากเลยนะสำหรับผมนับตั้งแต่ที่มีชื่อเกมแรกของฤดูกาลนี้เกมกับนาโกย่าแกรมปัสวันที่ 28 เมษายนหลังจากนั้นเอกนิษฐ์ปัญญามีชื่ออย่างต่อเนื่องมาแล้วเป็นเวลากว่า 9 เกมอย่างต่อเนื่องแม้จะมีอยู่ในสนามเฉลี่ย เกมละประมาณ 10 นาทีในครั้งนี้ก็ตามทีแต่ตัวของเขาก็มุ่งมั่นตลอดแม้ว่ามีเวลาไม่มากมายก็ตามทีตอนนี้ผมแค่อยากจะทำทุกอย่างให้ได้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้คติประจำใจของผมก็คือการมองโลกในแง่ดีแน่นอนว่าเวลาของผมที่ลงสนามไปนั้นค่อนข้างจะน้อยครับแต่เชื่อว่าผู้จัดการทีมให้โอกาสลงไปอย่างแน่นอนในการที่จะเฝ้ามองตัวของผมเช่นเดียวกันการออกสตาร์ทเกมแรกของเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเป็นการเล่นครั้งแรกของเขาในสนามอุระวะโคมามะ ซึ่งแข้งชาวไทยก็ยอมรับเลยนะว่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเมื่อได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่สนามและก็จำได้ดีถึงบรรยากาศในห้องแต่งตัวจนถึงทางเดินลงสนามที่เต็มไปด้วยสแตนสีแดงของแฟนบอลในครั้งนี้โดยบอกได้เลยนะว่าผมเนี่ยรู้สึกขนลุกมากในวันนั้นมันเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากครับอย่างไรก็ตามไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบเสมอไปแม้จะมีหลายจังหวะที่สามารถจะหาช่องและก็เลี้ยงเพื่อจะเรียกฟาวล์ได้แต่นั่นก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับเขาอยู่ดีผมยังไม่สามารถทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนหรือหาจังหวะการทำประตูได้ในเกมนี้ผมต้องพยายามหาพื้นที่หลังคู่แข่งมากยิ่งขึ้นและก็เรียกบอลจากเพื่อนมากยิ่งขึ้นโดยหลังจากนั้นในครึ่งแรกเอกนิษฐ์ปัญญาถูกแจ้งในห้องแต่งตัวว่าเขาเนี่ยจะถูกเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงครึ่งเวลาหลังภายหลังจากที่ทีมตามหลังในครึ่งแรกอยู่1ประตู โดยเขาได้บอกอีกว่าใจจริงตัวผมเองนั้นก็อยากจะลงสนามช่วยทีมในครึ่งเวลาหลังต่อเหมือนกันครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของโค้ชในครั้งนี้มันเป็นแท็กติกของทีมซึ่งมีเหตุผลที่เปลี่ยนตัวนักเตะออกกลางคันดังนั้นนักเตะทุกคนจึงเข้าใจในครั้งนี้ครับซึ่งตามจริงแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ผมคุ้นเคยอยู่แล้วในอาชีพในการค้าแข้งในครั้งนี้ซึ่งแน่นอนว่าเป็นอะไรที่รู้สึกไม่ค่อยดีนักที่ตนเองนั้นถูกเปลี่ยนตัวออกไปในระหว่างครึ่งเวลาแรกแต่ก็จะพยายามไม่เก็บมาคิดมากและไม่แสดงความรู้สึกเหล่านั้นออกมาเมื่อก่อนเนี่ยทีมแพ้มันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีนักเมื่อจบเกมกับชนันผมเองนั้นก็ขึ้นรถบัสกลับบ้านอย่างเงียบๆนะฮะกลับสนามซ้อมโอฮาระและก็เมื่อกลับถึงที่พักก็เปิดวิดีโอคอลหาพ่อแม่ที่เมืองไทยเหมือนที่ทำเป็นประจำซึ่งการที่คุยกับพวกท่านก็คือกิจวัตรประจำวันในทุกๆวันผมต้องโทรหาเขาและเมื่อเขาได้ข่าวว่าผมได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงพวกเขาก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งพร้อมกับให้กำลังใจผมจบเกมด้วยโดยพวกท่านบอกกับผมว่าอย่าไปเสียใจกับสิ่งที่เรานั้นได้ทำลงไปในตอนนี้อย่าไปสนใจกับสิ่งที่คนอื่นคิดหรือว่าใครจะพูดอย่างไรจงแสดงความแข็งแกร่งของเราออกมาให้จงได้ตั้งแต่เด็กแล้วผมมักจะได้ยินเสมอชีวิตเรามีดีและไม่ดีเข้ามาในชีวิตกันทั้งนั้นและพ่อแม่ก็มักจะบอกกับผมว่าสู้ต่อไปสู้ๆนะซึ่งนั่นเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับผมอยู่เสมอเมื่อได้ยินเสียงพวกท่านแล้วผมก็เปลี่ยนความคิดจากการกำลังท้อแท้เป็นคนที่กล้าเผชิญกับความเป็นจริงและก็หยิบแท็บเล็ตมาดูการเล่นของตนเองในวันนั้นผมคิดว่าเรานั้นมีเวลาที่จะมานั่งเสียใจครับก็เลยพยายามที่จะไม่มองอะไรในแง่ลบเพราะเรานั้นไม่สามารถเปลี่ยนสิ่งที่ผ่านไปแล้วได้มันขึ้นอยู่กับว่าเรามองไปข้างหน้ามากน้อยแค่ไหนถ้าหากเรามองย้อนกลับหลังและก็เราก็จะไปข้างหน้าไม่ได้ครับจริงๆแล้วสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากมายนักแค่ว่ารักษาสภาพร่างกายพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้มีประโยชน์ผมให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายและการทำผลงานในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ให้ดีนั่นคือการทำให้เรานั้นก้าวไปข้างหน้าในครั้งนี้ได้ โดยฤดูกาลนี้อุระวะเรดไดมอนด์มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งกุนซือของทีมโดยใช้เพิร์ลมาเทียสฮอกโมนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วที่เอกนิษฐ์จะถูกขยับขึ้นไปเล่นแนวรุกด้านข้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำแหน่งของแข้งชาวไทยนั้นคือกองกลางซึ่งเป็นตำแหน่งที่เล่นกันมาอย่างต่อเนื่องกว่าจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพนั่นเองก็คือหน้าที่ซึ่งต้องปรับตามแท็กติกของทีมให้จงได้และสำหรับอุระวะเรดแล้วล้วนอุดมไปด้วยนักเตะริมเส้นฝีเท้าดีมากมายดังนั้นแล้วการแข่งขันจึงสูงตามไปด้วยตัวผมเองตั้งเป้าที่จะออกสตาร์ตตัวจริงให้จงได้ในเกมต่อๆไปหลังจากที่ได้โอกาสลงตัวจริงมาแล้วแน่นอนว่าผมไม่มีทางพอใจอย่างแน่นอนกับการตัวจริงแค่นัดเดียวนั่นจึงทำให้ทุกครั้งที่ผมไปลงสนามซ้อมผมจะทำงานอย่างหนักเพื่อจะต้องแย่งตำแหน่งตัวจริงมาให้จงได้ในครั้งนี้นั่นครับ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Ichi Style ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ